วันนี้นะครับจะพาพี่แซกกับคุณผู้ชมนะครับไปกินแบบผัดมาม่าหน้าโรงเรียนเลย
ครับ ครับ โอ้เอาใจเด็กน่าดูเลยอ่ะแต่จริงๆแล้วผู้ใหญ่ก็ชอบอ่ะผมก็ชอบ
<laughs> แน่นอนเลยครับ ครับ แต่นี่เขามาแบบว่ามาแหวกเลยครับผมเขาเอาแบบจานที่แบบว่าพวกเราชอบกินกันเนี่ยก็คือเป็นแบบหมูกรอบคั่วพริกเกลือแล้วผัดออกมาเป็นแบบเหมือนกับผัดมาม่าเลย
อ่า ยังไงครับ อ่า อ่างั้นหน้าตายังไงอ่ะ
ไปดูกันครับ
ไปดูครับ
มาแล้วครับ เมนูสำหรับวันเด็กแห่งชาติที่เชฟเอียนเกริ่นไว้ มันคือจานนี้ ดูผิวเผินแล้วจะให้ feeling คล้ายผัดขี้เมาใช่ไหมล่ะ แต่จริงๆ แล้วเจ้าของร้านดึงเอาเมนูในวัยเด็กของตัวเอง ที่แม่ค้าผัดขายหน้าโรงเรียนมา create ขึ้นใหม่ match ความจัดจ้านของเมนูคั่วพริกเกลือที่ฮิตติดลมบน เข้ามาแจมให้มีความแซ่บโดยที่เขาจะนำเส้นมาม่ามาลวกให้เส้นยังคงเหนียวนุ่ม แล้วผัดคั่วที่เน้นกระทะไฟแรง แล้วคั่วกับหมูกรอบพริกเกลือ ได้กลิ่นกระทะหอมๆที่แค่วางจาน กลิ่นหอมๆของกระทะที่ผ่านการคั่วลอยเตะจมูกตลบอบอวนตลอดการกิน เส้นมีความเหนียวนุ่ม ได้รสชาติของความเผ็ดเบาๆ และไปด้วยกันได้ดีกับหมูกรอบที่กรอบกวบทั้งชิ้น อีกหนึ่งไอเดียที่จับเอาเมนูที่แสนธรรมดา มาเพิ่มมิติจะเปลี่ยน carb จากข้าวเป็นเส้น เปลี่ยนเส้นเป็นอะไรก็ได้ ก็จะได้จานใหม่ มุมมองที่แปลกใหม่ไปโดยปริยาย แบบจานนี้เลยล่ะครับ
อย่าลืมกด subscribe Channel ของสถานีรักโลกนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวทางสิ่งแวดล้อม ความบันเทิง และกิจกรรมต่างๆ จาก 360 องศา Entertainment ที่สำคัญได้ดูย้อนหลัง The Big Kitchen ด้วย กดตรงนี้เลยครับ เนี่ย